สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการ Battlefield สาม อีกแล้วนะครับ เราจะมา เออเป็น sniper นะครับ เราจะมาซุ่มยิงศัตรูกัน อันนั้นฐานเราเอเทน่า
All units, all units, we have lost the objective.
นะครับ จุด E โดนยึดนะ ครับ เราจะไปซุ่มแถบๆจุด E กัน ข้าศึกต้องหลงเหลือสักคนสองคน ตามฟอร์มนะครับ มีคนบุกก็ต้องมีคนซุ่ม อุ้ยฮอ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 
Be aware, I've spotted a hostile helicopter in your A O. Over.
อี มันไส้อยากอยากจะถือ
We have taken the objective.
อยากจะถือสติงเกอร์ยิงมันตอนนี้เลย กำ อ้าว จุด A โดนยึด เอาละครับ เราได้ เราได้ตำแหน่งละ อะไรบินไปวะ เอาไว้หลังต้นไม้
The objective has been neutralized.
เพื่อเรายึดจุดแล้ว ของอยู่ไหน เก็บของให้หมด จะพาวีคอนวางไว้ตรงนี้แหละ เผื่อ เผื่อเกิดอะไรขึ้น ฮะ ไปด้วยกันดีกว่า เราต้องไม่ตาย เราต้องรอดนะครับ เล่นเกมนี้เราเอา ตัวรอดเป็นพิเศษ
Objective has been taken. Great work, men.
มันต้องเอาตัวรอดยิ่งกว่า Call of Duty นะครับ Call of Duty นี่เจอกันใส่เลย ผมไม่ใช่แฟนบอยนะครับ อย่าเข้าใจผิด ผมชอบทั้งสองเกม เปิดไฟฉาย เดี๋ยวข้าศึกเห็นนะครับ ถ้าเราเปิดไฟฉาย
We've lost the objective.
เอาลังการเล่นๆครับ <laughs> รอให้ข้าศึกมา ครับยึดจุดได้แล้ว ในเวลาหนี เออ นะครับ นี่เราจะซุ่มหน้าฐานมันกันเลย ท้าทายนะครับเล่นอย่างนี้
Keep your eyes open.
มาร์กแล้วให้เพื่อนไปเก็บ <laughs> เก็บเองไม่ได้ครับ
I spotted a hostile helicopter. Over.
สเกลไม่มีอุปกรณ์ที่ไว้สอยพวก พวกยุทโธปกรณ์พาหนะ คนละหนึ่งนัด <laughs> หนึ่งคน เดี๋ยวเราย้ายจุด <laughs> ได้คิวแรกแล้วครับ โคตรดีใจ
Be advised, objective has been neutralized.
นี่ปรับภาพต่ำนะครับ หญ้าไม่ค่อยมีรายละเอียด แต่หญ้าไม่มีรายละเอียดเนี่ย มันทำให้มองไม่เห็นอะไรเลย กำ เพื่อนโดดร่มลงมานะครับ ใครไม่รู้มันจอยสควอตแล้วทีนี้
The objective has been lost.
ท้าทายกูมากนะ ท้าทายกูมากนะทำงี้ ดับคารถซะมึง <laughs> ในเวลาย้ายจุด มันท้าทายนะครับ มันขี่รถไล่ชนเรา อ้าว กำ มันจะไปนัวที่จุด A นะครับ แต่ว่าเราได้เวลาหลอยแล้ว
We have lost the objective. We have lost the objective.
<coughs> เรียบร้อยครับอุ้ย
Just spotted a hostile tank.
ซี โฟ
Over.
ดู ดู เราดู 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 รถติดซีโฟเราวิ่งไปหารถถังแล้ว เชี่ย
There is a helicopter in the A O.
อ่าฮ่า เฮดช็อต
I've spotted a hostile ship in the area of operation.
ยิงมา
Proceed with caution.
สวัสดีเพื่อน กระตุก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  เฮ้ยเมื่อกี้มันมีสามคนผมยิงไปแค่สองคนเอง คนหนึ่งหายไปไหน
Objective is neutralized.
นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่า เวลาวิ่งยาว
Great work. The objective has been taken.
กระสุนพกผมจะหมดแล้วนะครับเนื่องจาก ดับคนละกระสุนหมด มีคนยึดฐานอยู่โอเคเจอ แล้ว
Objective has been neutralized.